พระอรหันต์ทั้งหลายท่านสังคายนาไว้ดีแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นพระไตรปิฎกบริบูรณ์ดีแล้วไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มไม่จำเป็นต้องไปตัด
ครับ
เอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้ไม่ใช่ เอาคัมภีร์ชั้นหลังมาพูดบ้างไม่เอาพุทธพจน์มาพูดพุทธวจนะเขาจะใช้คำพุทธวจนะมาพูดอะไรเงี้ยพุทธเถรวาทเรามันก็เป็นร้อยสำนักมันก็สอนเป็นเข้ารกเข้าพง
สอนกัน ระวังนะให้เช่าวัตถุมงคลระวังจะไปเกิดเป็นเปรต ว่าผมอย่างนี้
นั้นเราไปต่อตรงนี้ไม่ได้ละถ้าไปต่อปุ๊บมันจะใช้วิถีชีวิตนี้ไม่ได้เราถอยกลับ
เพราะเหตุว่าคำสอนของท่านเนี่ยมันอาจจะเข้ากับยุคสมัยไหมฮะโดนใจคนรุ่นใหม่
อย่างเงี้ยอาจารย์ตัวเองอาจจะผิดแล้วก็ยังคิดว่าถูกมันเป็นเรื่องที่ศาสดาจอมปลอมใช้เป็นมุกประจำ
เรื่องราวของผู้วิเศษต่างๆเรื่องราวของอิทธิปาฏิหาริย์เป็นอย่างไรวันนี้เราก็เลยมาพูดในเชิงของพระไตรปิฎกให้ฟังนะซึ่งว่ามันไม่ได้ง่ายเลย
ใช่ใช่ ใช่ผมเห็นผู้วิเศษตอนนี้มีเกลอเลยนะพี่หนุ่มผมเห็นใน YouTube ในอะไรบางคนก็นั่งสิบห้านาทีได้ฌานละ
อืม
บางคนก็ประกาศตัวเป็นอริยะละโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าได้ญาณสิบหกหรือยัง
ครับ
หรือการระลึกชาติก็เช่นเดียวกันในประสบการณ์ของผมนะพี่หนุ่ม
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่ระลึกชาติได้วงเล็บไม่ค่อยจริงเนี่ย ลึกถึงโอ้ยเคยเกิดในยุคพระนเรศวรเคยเกิดยุคพระเจ้าตากเคยเกิดยุคพระนางจามเทวีนั่นนู่นนี่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็ไปยึดติดในความสวยงามในอดีตซึ่งจริงหรือไม่จริงไม่รู้
ครับ
คนส่วนใหญ่ที่ผมเจอคนพวกนี้ก็คือมันไม่มีสุขในปัจจุบันพี่หนุ่ม มันเหมือนนอสตาเจียมัน มันโหยหวนอดีตที่
ครับ
ตัวเองโหยหาอดีตที่ตัวเองเคยรุ่งเรือง
ครับ
แต่ปุเพนิวาสานุสติญาณจริงๆอ่ะเมื่อระลึกได้มันต้องเกิดความสังเวชพี่หนุ่ม
สังเวชว่าเราเกิดมาอืม
เราเกิดมาไม่รู้เท่าไหร่พี่หนุ่มเราเกิดมาอย่างเงี้ยไม่รู้ซ้ำแล้วเจอทุกข์อย่างเงี้ยไม่รู้กี่รอบแล้วอกหักอย่างงี้มาไม่รู้กี่ครั้ง ผมยกตัวอย่างตัวเองก็ได้นะพี่หนุ่มอันนี้ไม่ได้หมายถึงผมระลึกชาติได้นะแค่ยกตัวอย่างตัวเองว่า พี่พี่หนุ่ม หรือ เอฟ ซี หลายท่านอันนี้ในเห็นในคอมเมนต์ก็จะชื่นชมผมว่าอาจารย์จำเก่ง
ครับ
เหมือนพระไตรปิฎกเคลื่อนที่นั่นนู่นนี่
จริงอาจารย์จำเก่งมาก
พี่หนุ่มเนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้ว
ชื่ออะไรต่างๆเอาจริงๆมันจำง่ายที่ไหนอะชื่ออลุนุทะอะไรต่างๆอ่า
อ่า นั่นแหละฮะสมมุติคนชมแบบนี้ ถ้าผมระลึกชาติได้พี่หนุ่มถ้าผมระลึกชาติได้ว่า ชาติก่อนนู้นน่ะผมเกิดในยุคพุทธกาลนะ ผมได้บวชเป็นพระ
ครับ
ผมทรงจำพระไตรปิฎกได้ครบชาตินี้ยังจำไม่ได้หมดหรอกพี่หนุ่มไอ้ที่จำได้เนี่ยน้อยนิด คนมาชมผมผมจะดีใจไหมพี่หนุ่ม ผมโคตรสังเวชเลยพี่หนุ่ม
ดูสิ
ชาติก่อนเนี่ยกูไฮโซ powerful กว่านี้ชาตินี้ยังต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกับพี่หนุ่ม
จำ
<laughs> ยังต้องมันจำจำนี้นึกพระจุลปันถกยังนึกตั้งนานมันยิ่งสังเวชกว่าเดิม
ถูกต้อง
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อนั้นตอนที่พระเจ้าตรัสรู้ในคืนวิสาขะวันเพ็ญวิสาขะเนี่ย ท่านถึงต้องระลึกชาติก่อนพี่หนุ่มถึงเห็นว่าการเกิดมันเป็นการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป
ครับ
บทนี้มีในบทสวดมนต์ของเราบทปฐมพุทธภาษิต เนี่ย ตอนที่พระองค์ยังไม่ค้นพบปัญญาเนี่ยแล่นท่องเที่ยวเป็นในสงสารเป็นอเนกชาติแสวงหาอยู่ซึ่งในช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ
ครับ
การเกิดทุกข่าวเป็นทุกร่ำไปเห็นไหมพี่หนุ่มนั้นการระลึกชาติที่ถูกต้องมันต้องเห็นทุกข์ในการเกิดไม่ใช่ระลึกแล้วไปอวดตัวเนี่ยเป็นพระนางจามมาก่อนเป็นแล้วผมเจอเยอะเลยพี่หนุ่มบางคนเนี่ยอ้างว่าเป็นคนคนนี้เนี่ย มีตั้งสี่คนน่ะ แล้วคนไหนตัวจริงอ่ะ
ผมก็เจอเยอะอาจารย์
เออแล้วแล้วเผลอๆไม่จริงเลยทั้งสี่คนใช่ไหมพี่หนุ่มไปแอบอ้างท่านบ้างอะไรบ้างมันก็วุ่นวายไปหมด
เนาะ
แทนที่จะเป็นการระลึกแล้วเกิดปัญญาเกิดความละคลายความหนัด
ครับ ครับ ครับ
กลับกลายเป็นการระลึกแล้วไปยึดติดอดีตไปหลง
ครับ
แล้วก็ไปหลงคนเดียวไม่พอไปเที่ยวบอกคนนั้นคนนี้เป็นเมียอดีตชาติแล้วก็ไปล่วงเกินละเมิดทางเพศเขาอีกเคสล่าๆที่เราเป็นข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ของใหม่ มันมีคนที่อ้างแบบนี้เพื่อแล้วมันไม่ใช่แค่ในประเทศเรานะพี่หนุ่ม
ครับ
ศาสดา หนึ่งในซีรีส์ใน Netflix ในที่เป็นของเกาหลีในเป็นของญี่ปุ่นอะไรก็ใช้วิธีนี้
ครับ
อ้างว่าตัวเองเป็นคุณวิเศษอ้างว่าตัวเองระลึกนั่นระลึกนี่อ้างว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ
ครับ
แล้วก็ไป ตักตวงเอาเรื่องเงินทองไปตักตวงเอาประโยชน์จากเรือนร่างของสานุศิษย์ มันเป็นเรื่องที่ศาสดาจอมปลอมใช้เป็นมุกประจำ
ก็มีมาตั้งแต่ทุกยุคทุกสมัยนะ
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นยุคของโลกของสื่อโซเชียลต่างๆนะเพราะฉะนั้นก็เราก็จะได้ยินข่าวเหล่านี้เยอะมากท่านผู้ชมก็ต้องเสพข่าวอย่างมีสติแล้วก็ตอนนี้นะครับในสังคมพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเยอะไหมฮะอาจารย์
ครับ ก็มีเยอะพี่หนุ่มจริงทุกวันนี้พุทธเถรวาทเรามันก็เป็นร้อยสำนักแล้วมันก็สอนเป็นเข้ารกเข้าพง
มีเยอะไหม สอนกัน มีมีเข้าลุกเข้าพงเลยอาจารย์
ก็มีเยอะแยะพี่หนุ่มแต่ยิ่งการปฏิบัติซึ่งบางสำนักที่เอามาสอนเรื่องอสุภะเนี่ยบางสำนักก็ไปสอนผิดนะ
เหรอ
แค่สมถะยังสอนผิดเลยพี่หนุ่ม
ครับ
ให้ไปนั่งในป่าช้าบ้างแหละแล้วไปหลอนให้กลัวอันนั้นไม่ใช่อสุภะ
ครับ
อสุภะคือการดูศพเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย
อยากจะถามถึงสิ่งที่วันนี้นะเป็นประเด็นเป็นข่าวกันอยู่เนี่ยเราก็ด้วยความเคารพนะเอ่อเราก็ติดตามข่าวกันว่าเอออาจจะมีพระภิกษุบางท่านที่ท่านสอนในแนวทางของท่านเองเอาคำกล่าวของพระพุทธองค์มาสอนเท่านั้นโดยที่ไม่มีสิ่งอื่นแล้วมันก็เกิดกระแสที่หลายคนเห็นด้วยบ้าง เอ่อไม่เห็นด้วยบ้างก็ต้องเรียนตามตรงว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะคนที่ชอบแล้วก็สนใจในแนวทางที่ท่านสอนเนี่ยก็เยอะนะครับแต่พอช่วงหลังเนี่ยก็มีกระแสข่าวมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นมานะประชาชนก็สนใจถ้าจะถามอาจารย์ดนัยในความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์นะว่าอาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับความความคิดเห็นที่แตกต่างกับแนวทางการสอนที่แตกต่างแบบนี้ฮะ
จริงๆถ้าพูดแบบในมุมวิชาการนะพี่หนุ่มความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ ครับ
ทุกคนสามารถที่จะเชื่ออะไรก็ได้
ครับ
เช่นจะเชื่อว่าโลกแบนก็เชื่อได้ <laughs> ใช่ไหมจะเชื่อว่าจักรวาลวางวางอยู่บนกระดองเต่าก็ได้พี่หนุ่มนึกออกไหมเออแต่ว่าถ้ามองในกรอบของธรรมวินัย
ครับ ครับ
มันก็จะกระเทือนต่อหลักการของศาสนาเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราจะบอกว่า
ครับ
เอ่อสิ่งที่เราสอนเนี่ย จะคัดคำสอนของพุทธเจ้าเอง
ครับ
พุทธพจน์อันไหนจริงอันไหนไม่จริงมันไม่ใช่ภูมิปัญญาของเรา
ครับ
ที่จะเป็นคนไปตัดสินเพราะอะไรมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าตอนที่พุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ย
อืม ครับ
ผู้ที่ทำการรวบรวมพระธรรมวินัยเป็นพระไตรปิฎกในตอนหลังเนี่ย
ครับ
ก็คือพระอรหันต์ทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็คือพระอรหันต์ห้าร้อย
ครับ
สังคายนาครั้งที่สองก็พระอรหันต์เจ็ดร้อย
ครับ
สังคายนาครั้งที่สามก็พระอรหันต์หนึ่งพัน
ครับ
พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเป็นเถรวาทอันนี้มองแบบเถรวาทนะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นมหายานเราอาจจะไม่เชื่อตรงนี้เลยก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นเถรวาทเราก็ต้องยอมรับมติการสังคายนา
อืม
ของพระอรหันต์ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
เราจึงถึงเรียกตัวเองว่าเถรวาทะ
ครับ
คือเป็นนิกายที่นับถือวาทะของพระเถระ
ครับ
ฉะนั้นในมุมของเถรวาทเนี่ยก็คือเราต้องเชื่อว่าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านสังคายนาไว้ดีแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นพระไตรปิฎกบริบูรณ์ดีแล้ว
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่ม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปตัดเป็นพุทธพจน์ของพุทธเจ้าอย่างเดียว
ครับ
อันอื่นใช่ไม่ใช่อันเนี้ยเอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้ไม่ใช่
ครับครับ ครับ
พระอรหันต์เหล่านั้นเนี่ยท่านดีเบตกันแล้วถกเถียงกันแล้วว่าอันไหนควรจะเป็นพระพุทธพจน์อันไหนไม่ใช่ท่านก็มีหลักเกณฑ์
ครับ ครับ
ว่าพุทธพจน์เนี่ยเป็นอย่างไรพระสูตรเป็นอย่างไรพระวินัยเป็นอย่างไรพระอภิธรรมเป็นอย่างไรฉะนั้นเราจะเอาความรู้สึกตัวเองความเชื่อตัวเองหรือปัญญาของตัวเองซึ่งมีมากมีน้อยไม่รู้แหละ
ครับ ครับ
มาตัดสินเองไม่ได้ว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่เพราะพระอรหันต์ทั้งหลายท่านตัดสินให้แล้ว
ครับ
ทีนี้ต่อให้คนที่อ้างคำสอนว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้านะเนี่ย
ครับ
เรารู้เลยเรารู้ขึ้นมาเองเราคัดเองแยกเอง ต่อให้ท่านเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์
ครับ
จริงๆ
ครับ
ก็ยังทำไม่ได้เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่าพุทธเจ้าตรัสในหลักมหาประเทศสี่ว่า
ครับ
ต่อให้ได้ยินได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าเอง ก็ให้สอบสวนในพระสูตรในพระวินัยว่าเข้ากันได้ไหมถ้าเข้ากันได้ให้อนุโมทนา
ครับ ครับ
ถ้าเข้ากันไม่ได้ให้บอกว่าสอนผิดแล้วจำมาผิดนะ
อืม
หรืออ้างภิกษุรูปใดอ้างคณะสงฆ์อ้างอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไม่ให้ถือเป็นประมาณเพราะเป็นความเห็นส่วนบุคคลพี่หนุ่ม
ครับ
แล้วเรื่องการสังคายนาหรือการเรื่องมติเนี่ยสมมติต่อให้ท่านเป็นอรหันต์จริงๆก็ต้องประชุมสงฆ์ต้องหาพระอรหันต์มา
ครับ
มาทำการสังคายนากันใหม่ว่าเออตกลง
ครับ
พุทธพจน์อันไหนจริงอันไหนไม่จริง
ครับ
ซึ่งแน่นอน ตอนนี้เราจะหาพระอรหันต์มาห้าร้อย เจ็ดร้อย พันหนึ่งได้หรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ยากใช่ไหมครับ
โอ้โหยากมาก ยากจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับในมุมของอาจารย์ที่มองว่า คำสอนนั้นหรือว่า ทุกท่านที่ศรัทธานะด้วยความเคารพก็คือว่าเพราะเหตุว่าคำสอนของท่านเนี่ยมันอาจจะเข้ากับยุคสมัยไหมฮะที่เหมือนกับปฏิเสธเรื่องของการ ต่างๆที่บางทีเราในในเชิงของศาสนาพุทธยังมีเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์อะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่แต่ทางนั้นเนี่ยก็คือว่าปฏิเสธเรื่องราวเหล่านี้เลย แล้วก็คำสอนบางอย่างมันอาจจะโดนใจคนรุ่นใหม่คือคือคือคนในยุคปัจจุบันอาจารย์ดนัยพอจะยกตัวอย่างบางคำสอนได้ไหมฮะที่ที่อาจารย์ดนัยมองว่าอาจจะ ไม่ตรงกับทางพระไตรปิฎกที่
ที่โดนโดนบ่อยๆเวลาไปเล่า
ฮะ
<laughs> ก็จะมี
ฮะ
เอ่อ เอฟ ซี ของสำนักนี้นะมาพูดบ่อยเช่นเรื่องการทำน้ำมนต์
ครับ ครับ
ก็จะบอกว่าไม่มี
ครับ
เพราะว่าสำนักเนี้ยนอกจากจะคัดคำสอนของพุทธเจ้าเอง
ครับ
ก็ยังปฏิเสธคัมภีร์ชั้นหลังเช่นอรรถกถา
ใช่
ซึ่งก็เคยเล่าให้แล้วว่าอรรถกถาเองเนี่ยก็มาจากพระพุทธเจ้า
ครับ
กับพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้น
เล่ากันอืม
อ่า ฉะนั้นท่านก็ขยายความต่อมาฉะนั้น
ครับ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีอยู่ในอรรถกถา
ครับ
ก็จะตัดไปปฏิเสธเลยว่าไม่มี
ครับ
อย่างในรัตนปริตที่ในคัมภีร์อรรถกถาก็เล่าละเอียดว่าพระพุทธเจ้าให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์
ครับ
ก็จะปฏิเสธว่าเป็นเป็นข้อมูลชั้นหลังอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่าข้อมูลเนี้ยอยู่ในชั้นหลังจริงๆ
ครับ ครับ
แต่เราก็ต้องดูบริบทโดยรอบด้วยว่าแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ
หรือเรื่องสำนักนี้ชอบพูดเรื่องบัวสี่เหล่า
ครับ
บัวสามเหล่าเนี่ยซึ่งบัวสี่เหล่าเนี่ยมันอยู่ในชั้นอรรถกถาพี่หนุ่ม
ครับ
ในพระไตรปิฎกเนี่ยพูดสามเหล่าเขาพูดไม่ผิด
ครับ
แต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือที่พระเจ้าพูดถึงบัวสามเหล่าเนี่ยท่านเอาหมายถึงคนที่พระองค์ยังโปรดได้
ครับ
แต่ถ้าพูด classify ทั้งหมดจริงๆมันมีบัวสี่เหล่า
ครับ
แล้วมันมีจริงไหมล่ะพี่หนุ่มบัวสี่เหล่าเหล่าที่สี่เหล่าที่มันเพื่อเป็นพวกปะทะปรมะอยู่ใต้ตมสอนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังไม่เปลี่ยนความคิด
อยู่ใต้ตมนะ
อย่างเงี้ยอาจารย์ตัวเองอาจจะผิดแล้วก็ยังคิดว่าถูก
ครับ
ก็มันก็มีของจริงอันนี้อยู่
ครับ
ถูกไหม
<laughs> ถูก
เออแล้วเราจะปฏิเสธว่ามาถึงบัวปุ๊บเกิดมาเป็นเหล่าที่สามเลยเหรออยู่กลางน้ำเลยเหรอ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือ
ครับ
เขาไม่เข้าใจบริบทหรือสมัยก่อนที่เขาสอนว่าสิกขาบทมีหนึ่งร้อยห้าสิบข้อมีพระปาติโมกข์ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดในพระสูตรเนี่ยมีพูดอย่างนั้นจริงๆแต่ประเด็นก็คือ
ครับ ครับ ครับ
สิกขาบทต่างๆเวลาพระเจ้าบัญญัติท่านบัญญัติตอนว่ามีเหตุเกิดถึงบัญญัติเพิ่ม
ครับ
เหตุการณ์ที่พระเจ้าตรัสว่าสิกขาบทมีหนึ่งร้อยห้าสิบมีมาในพระปาติโมกข์หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือตอนนั้นมันยังมีสิกขาบทแค่หนึ่งร้อยห้าสิบไง มันยังไม่ครบสองร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม อืมอืมอืมใช่ใช่
แต่พอไปยึดเอาแบบนั้นมา
ครับ
ก็ไปติดพยัญชนะอันนั้นอย่างนี้เป็นต้น
อืมนะครับ
ฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ดีครับพี่หนุ่มตามธรรมวินัย
ครับ ครับก็จริงๆก็แต่ละคนก็เห็นต่างได้นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นแตกต่างได้ก็เข้าใจว่าแน่นอนว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดต่างเนาะแต่ในมุมของอาจารย์ดนัยก็จะเป็นแบบนี้ในมุมของเถรวาทก็เป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ ถูกต้องฮะ เถรวาท ผมของของใช้คำว่าของเถรวาทไม่ใช่มุมผมนะ
ฮะ
ผมเองไม่ได้ไม่ได้มีมติของตัวเอง
ครับ
ผมว่าตามว่าเถรวาทว่ามาอย่างไร
พระอรหันต์ที่สังคายนาไว้
อ่า ถูกต้องผมว่าตามใช่ครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนสังคายนา
ว่ามาอย่างไร ครับ
ผมไปพูดแทนไม่ได้ว่านี่เป็นมติของผมเนาะก็เอาเป็นว่าเราก็อย่าไปตัดสินใครถ้าไม่จำเป็นพี่หนุ่มเราก็อยู่กับหลักการดีกว่าอย่าไปยุ่งกับบุคคล
ครับ
save ตัวเอง
ครับ
นะครับ
ในส่วนตัวของอาจารย์แล้วก็โดนคอมเมนต์เยอะไหมฮะ
โอ้เกือบทุกรายการพี่หนุ่ม <laughs> ก็จะโดนว่าเอาสาวกภาษิตมาพูดบ้างเอาคัมภีร์ชั้นหลังมาพูดบ้างไม่เอาพุทธพจน์มาพูดพุทธวจนะเขาจะใช้คำพุทธวจนะมาพูดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็รู้สึกเหนื่อยใจเหมือนกัน
ครับแต่
ก็เดี๋ยวอาจจะมีคนแซวพี่หนุ่มอีกว่าพี่หนุ่มก็ชอบเรื่องแนวนี้เนาะ <laughs> ก็มัน
ก็โอเคถือโอกาสได้พูดเรื่องนี้เลย
อ่าพี่หนุ่มพูดเลย
นะเพราะว่าจริงๆ เอฟ ซี ก็พูดมาเยอะคือ เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์เข้ามาผมไม่โกรธนะแต่บางคนเนี่ยก็พูดว่าผมแรง
เออ เออเออ
ระวังนะให้เช่าวัตถุมงคลระวังจะไปเกิดเป็นเปรต
โอ้
ว่าผมอย่างนี้แต่ผมไม่โกรธนะคือไม่มีโทสะอะไรก็บอกให้เปิดใจให้กว้างนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือผมเริ่มต้นอย่างนี้ฮะในช่วงโควิดอะ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ในช่วงโควิดเราก็คือผมมาทำงานกับวัดเพราะผมถ่ายรายการกับวัดอยู่เสมอนะครับก็ถ่ายมานานละอะไรเงี้ยในช่วงโควิดก็บางทีก็ได้รับโทรศัพท์จากหลวงพ่อจากหลวงพี่ที่เคยไปทำงานบ้างโอ้โหช่วงนี้คนไม่เข้าวัดเลยค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีนู่นนี่นั่นทำยังไงดีลำบากมากบางวัดน้ำท่วมนู่นนี่นั่นนะเพราะไม่มีเงินทำบุญเข้ามาผมก็เอางี้
ครับ อืมอืม อ๋อ ครับ
พระอาจารย์ผมมีเพจ
ครับ
มีโซเชียลเดี๋ยวผมเอาวัตถุมงคลที่วัดมา
มาช่วย
ช่วยให้เช่าบูชาเดี๋ยวผมช่วยขายออนไลน์ให้
อ๋อ อืม
อ่ะผมก็ขายออนไลน์ให้เขาแล้วสิ้นเดือนผมก็ส่งเงินให้เขาได้มากได้น้อยได้ห้าองค์สิบองค์ได้ยี่สิบองค์ก็ส่งไปส่งไป
อืมอืม ครับ
ผมก็ทยอยทำอย่างเงี้ยฮะที่ช่วงโควิด
ครับ
นะก็ทำวัดที่เรารู้จักวัดที่เราใกล้ชิดวัดที่เราเคยไปถ่ายรายการ
ฮะ
อ่าใครมีปัญหาก็ช่วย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 ก็เลยทำเรื่อยมา
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จากวัดที่แบบไม่ค่อยมีชื่อเสียงคราวนี้เราก็ต้องมีวัดที่มีชื่อเสียงด้วย
ครับ
ที่แบบเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องปัจจัยอะไรหรอกเพราะว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่เราก็ต้องมีด้วยในในร้านของเราคงกระพันสโตร์เนี่ยให้มันให้มันหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำด้วยเรื่อยมาด้วยเจตนานั้นเพราะผมก็เชื่อว่าบางทีเหมือนกับที่อาจารย์พูดอะ
อืมอืม ครับ ครับ
เอามาเข้าวัดมาฟังธรรม เดี๋ยวจะมา
เจริญสมาธิวิปัสสนา
เจริญสมาธิวิปัสสนามันไม่มีมันไม่มีใครมาหรอก
หนีเลย อืม
แต่ว่าหลวงพ่อหลายๆท่านก็เคยสอนผมว่าจริงๆสิ่งนี้มันก็เป็นกุศโลบาย
ครับ
ให้คนเข้ามาแล้วก็สอดแทรกธรรมะเข้าไป
ครับ
นะหลวงพ่อคูณท่านก็บอกว่าโอ้ยมันคุ้มครองอะไรไม่ได้หรอก แกขับรถเกินแปดสิบกูก็กระโดดลง <laughs> กูไม่ไปกับมึงอ่ะ มึงขับแปดสิบร้อยกูก็ลงแล้วมันช่วยมึงไม่ได้หรอกมันโชคดี
อืม ครับ
ที่มึงไม่เป็นอะไรอ่ะมึงโชคดีมึงไม่ถึงคราวตายไง
อืมอืม
เนี่ยท่านก็พูดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้ก็เปิดใจให้กว้าง
ครับ ครับ
คือถ้าเราไม่มีสิ่งนี้บางทีวัดหรือว่าศาสนสถานต่างๆที่มันที่มันจะสืบทอดต่อไปให้คนรุ่นหลังเนี่ยมันก็ไม่มีอาจารย์ผมนี่นะบอกตรงเลยผมจะเชิญชวน
อืมอืม
เอฟ ซี ของผมทำบุญเนี่ยผมจะทำเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ผมไม่เคยทำเลยนะ
อืม
นี่ผมพูดจริงๆแล้วทุกครั้งที่ชวนทำบุญนะ
ครับ
ผมก็จะใช้บัญชี ของวัดหรือของตรงนั้นเสมอ
ครับ
ผมไม่เคยให้ใครนะไปเช็คดูเลยได้นะผมไม่เคยให้ใครมาทำบุญในบัญชีของผม
ครับ
เพราะผมรู้ผมผมระวังมาก
ครับ
เรื่องนี้ผมระวังมากทั้งที่ผมรู้ว่า
ฮะ
เอฟ ซี ผมเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ เอาง่ายๆเลย
ถ้าพี่หนุ่มจะทำนี่ระดมได้
พระผมยังไม่เคยสร้างเองเลยเพราะผมรู้ว่า
อืมอืม
ผมไม่ทำ
อืม
คือผมผมเอาวัตถุมงคลของวัดส่วนใหญ่เนี่ยผมเช่ามันผมไปเช่ามาก่อนนะ
อ่า
ก็คือเช่าเช่า
ก็คือเงินเงินจมไปกับวัตถุมงคล
เงินใช่
อืม
ผมเช่ามาก่อนเช่ามาแล้วคือผมเป็นบริษัทผมเสียภาษีด้วย
อ๋อ ครับพี่หนุ่ม
วัดเนี่ยไม่เสียภาษี นะผมเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วผมก็จะมีกำไรส่วนหนึ่งของผมเนี่ย
อืม ครับ
ที่เหลืออยู่เนี่ย ก็มาทำคอนเทนต์ให้พวกเราดูกันนี่แหละ
อืมครับพี่
นะครับผมก็พูดไปด้วยนะ
ครับ
ในคำเชิญชวนเช่าวัตถุมงคลของผมเนี่ยว่า
อ่า
คุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญ
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราเพื่อให้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป
บางคนเขาอาจจะ skip เลื่อนไปฮะตอนโฆษณาเขาเลยไม่ฟัง
<laughs> ไม่คือคนที่เขาเขาแบบมีคอมเมนต์ที่
ครับ
ว่าผมเนี่ยเขาไม่ดูอยู่แล้ว
อ่า
นะคุณก็สามารถสมมติว่าคุณดูแล้วคุณไม่อยากดูโฆษณาวัตถุมงคลผมเนี่ยก็เลื่อนไปได้
อืม
เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องเราก็ต้องทำงานช่องผมมีคอนเทนต์ทุกวัน
อืมอืม
ผมมีน้องๆพนักงานต้องดูแลผมมีค่าใช้จ่ายเยอะเลย
ครับ
เออส่วนหนึ่งมันก็มาช่วยเราทำคอนเทนต์นะครับนี่นี่เป็นคำอธิบายที่อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่แบบคุณขายวัตถุมงคลเดี๋ยวคุณไปเกิดเป็นเปรตนะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมผมบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น
ครับ
นะครับผมก็ทำทำเท่าที่ผมทำได้แค่นั้นเองก็เป็นเรื่องที่อธิบายไป เอาละครับอาจารย์ครับ <laughs> มามาเรื่องของเราดีกว่า
เหมือนกันไม่เป็นไรเรื่องของเราทุกเรื่องพี่หนุ่ม
นะฮะ <laughs>
ก็เมื่อกี้ทบทวนความจำนิดนึงนะพี่หนุ่มก็คือถ้าเราจะเจริญให้บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยก็คือศีลสมาธิปัญญา
ครับ ครับ ครับ
สมถะเนี่ยก็คือสมาธิ
ครับ
สมถะเนี่ยมีอารมณ์สี่สิบนะเมื่อกี้พูดไปละมีกสิณสิบมีศพสิบอย่างอะไรก็ว่าไปแล้วก็เมื่อกี้เราบอกแล้วสมาธิมีสามระดับคณิกะสมาธิอุปจาร
ครับ
สมาธิและสมาธิขั้นสูงสุดที่ได้ฌานเรียกว่าอัปปนาสมาธิ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย คนที่ได้ฌานเนี่ยถ้าจะไปนิพพาน ก็ต้องเห็นองค์ฌานของเขาเนี่ยโดยความเป็นไตรลักษณ์ก็คือเห็นว่าฌานเนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพี่หนุ่ม
ครับ
ไม่งั้นก็จะยึดติดในฌาน เช่นบางคนนั่งทำสมาธิแล้วจิตนิ่งนะ แล้วก็ว่างสว่างสงบ ไม่เห็นไตรลักษณ์เลยพี่หนุ่มไม่เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของความสว่าง
ไม่เห็นไม่เห็นการเกิดขึ้นอืม ครับ
สงบแล้วก็ไปคิดว่านั่นนะคือนิพพานละ
ครับ
พี่หนุ่มนึกออกไหมฮะแต่จริงๆเนี่ยอันนั้นมันเป็นแค่พลังของสมาธิหรือต่อให้คุณได้ฌานคนที่ได้ฌานเนี่ยถ้าเราจะทำตรงเนี้ยเราก็ต้องกำหนดเห็นองค์ฌานโดยความเป็นไตรลักษณ์อันนี้คือการเจริญวิปัสสนาต่อ
นึกออกครับ ครับ ครับ
คุณก็ต้องเห็นว่าฌานไม่เที่ยง
ครับ
คงทนสภาพเดิมไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่ตัวตน
ครับ
ไม่งั้นบางคนก็ไปยึดติดฌานที่พี่หนุ่มถามผมว่าผมเคยฝึกอะไรเนี่ย
ครับ
สมถะเนี่ยพอผมฝึกถึงจุดหนึ่งอะพี่หนุ่มผมรู้ว่าถ้าไปต่อจากเนี้ย
ครับ
ผมอยู่ ของเรือนไม่ได้อีกแล้ว
ก็ต้อง
ใช่
บวชตลอดชีวิต
เป็นต้น
อืม
ผมถอยเลยพี่หนุ่มเพราะรู้ว่าไปเวนี้ไม่ได้ เพราะเรายังมีพ่อมีแม่เรายังมีงานการเรายังมีลูกมีภรรยาเป็นต้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องมีครอบครัว ครับ
นั้นเราไปต่อตรงนี้ไม่ได้ละถ้าไปต่อปุ๊บมันจะใช้วิถีชีวิตนี้ไม่ได้เราถอยกลับพี่หนุ่ม
ครับอืมผมเข้าใจละก็คือเวลาที่เราเรียกว่าพระสายป่าท่านถึงต้องวิเวกไง
อืม ใช่ ใช่
ท่านก็จะต้องอยู่ในที่ที่สงบสงัดท่านปฏิบัติของท่าน
ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะอ่ะอาจารย์ลงรายละเอียดหน่อยนะฮะว่าอย่างพวกเราฆราวาสเนี่ยผมผมดูแล้วมาทางวิปัสสนาจะ
อืม
ง่ายกว่า
วิเนี่ยแปลว่าพิเศษปัสสนะแปลว่าเห็น
ครับ
วิปัสสนาจึงว่าเห็นโดยความเป็นพิเศษเห็นอะไรพิเศษพี่หนุ่ม
ครับ
เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่มีเรา มันเป็นแค่รูปเป็นแค่นาม และเห็นแค่รูปแค่นามหรือเป็นกายและใจพอไหมไม่พอยังต้องเห็นว่ากายและใจหรือรูปและนามนี้ไม่เที่ยงคงทนสภาพเดิมไม่ได้และไม่ใช่ตัวตน ทีนี้วิปัสสนาจะเริ่มอย่างไร
ครับ
ก็ต้องเริ่มด้วยการเจริญสติเรียกว่าสติปัฏฐานสี่
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเคยพูดบ้างนะฮะพี่หนุ่มก็คือการมีสติรู้ในกายรู้ในเวทนาความรู้สึกรู้ในจิตแล้วก็รู้ในธรรมะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเรากำหนดสติในสติปัฏฐานแบบนี้จนช่ำชองชำนาญพี่หนุ่ม มันจะเกิดวิปัสสนาญาณหรือเกิดญาณจริงๆเกิดปัญญาที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ซึ่งในคัมภีร์บอกว่ามันมีญาณสิบหกขั้น ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเรามาว่าญาณแต่ละญาณไหมอยากรู้ขนาดนั้นเลยไหม
เอาได้
อันนี้จะขอเฉลยนิดหน่อยแต่ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะอวดเนาะเพราะจริงๆผมแอบอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี หลายท่าน เขารู้ว่าผมติดตรงนี้ผมก็โอ้เก่งจัง แปลว่า เอฟ ซี ท่านนั้นน่ะต้องอย่างน้อยต้องศึกษาปริยัติแล้วก็ต้องปฏิบัติมาถึงจุดหนึ่งถึงเข้าใจสภาวะที่ผมพูดตั้งแต่ อี พี แรกๆว่าผมน่าจะถึงจุดนี้จะได้ท่านจะได้ไม่ต้องตีความเล่าให้ฟังเลย ได้ยินกับปาก
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ